สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมความมืดหรือเปล่าหรือความสว่างก็ไม่รู้นะครับผมเออ บอกเลยนะครับผมเราจะมาสุ่มกันนะครับว่าใครได้ส่วนลดเยอะที่สุดนะครับผมในช่องของพี่นะเมนมาบอกพี่หน่อยนะครับผมคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้พี่ครั้งแล้วพี่เคยได้ประมาณต่ำสุดในสี่สิบห้านะครับผมแทบเลิกเล่นเลยนะครับผมเออ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งร้านค้าที่พูดถึงนะจะมีของต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับผม นี่เลยนะครับผมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ นี่ร้านค้าลักกี้นะครับผมมันมั่วนะครับผมพี่มั่วนะครับผมเอออีกร้านค้าหนึ่งสิโอเคลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับผมอ่าก่อนจะไปนะสำหรับคนที่อยากได้คาตานะตัวนี้เนี่ยครับผมและไม่มีเงินเติมเพชรนะอยากได้บัตรทรูมันนี่นะครับผมไปเติมเกมในเว็บไอเทมเกมแบบฟรีๆนะครับเติมให้ ไอ ดี เรานะครับผมดาบคาตานะตัวนี้รับฟรีด้วยนะครับเมื่อเติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมเออแต่ไม่มีเงินเติมทำไงดีพี่ขอเพชรหน่อยขอพี่จังเลยพี่ก็ไม่ค่อยมีนะพี่ก็เอาบัตร TrueMoney ที่พี่ได้มาจากแอปนั้นนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนั้นน่ะเอาไปเติมหมดเลยนะครับผมก็เติมเข้า TrueMoney Wallet มั่งอะไรมั่งนะครับใช้จ่ายกินหนมกินอะไรอย่างงี้ครับผมก็เขาแจกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆนะครับตั้งใจดูนะครับผมมันเติมได้จริงๆนะขอแนะนำเลยนะครับผมสวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร TrueMoney แบบฟรีๆครับขอแนะนำ Happy Dummy นะครับผมแอปแอปนี้ครับแจกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆดูที่ coin เป็นหลักนะครับสมมุติเรามี coin เยอะใช่ไหมเราทำไงต่อกดไปที่ข้างล่างครับแลกบัตร TrueMoney นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะได้ยังไงสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่หน้าช่องนะไปดูนะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้กดไปที่สีม่วงนะครับผมทำการแลกไว้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กดที่บันทึกคัดลอกเลขบัตรทรูมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราแลกมาแบบฟรีๆเพราะเก็บ coin ใช่ไหมทีนี้ก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่นำมาใส่ตรงในเว็บของ Garena นะครับผมอ่าทีนี้เรากดเลยปุ้ม แป๊บๆเดียวเพชรเด้งเลยนะครับผมเป็น หนึ่งพันสามร้อย เลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม หาบัตร TrueMoney แบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับรับไปเลย หนึ่งพัน coin นะครับผมเก็บไว้แลกบัตร TrueMoney เนาะโอเคอย่าลืมไปโหลด ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงคอมเมนต์นะปักหมุดไว้ให้เลยนะครับใครที่กดลิงก์พี่นะครับผมมันจะพาเข้าไปสู่ดาวน์โหลดนะครับแล้วน้องก็จะได้ coin หนึ่งพัน coin เก็บสะสมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมมาได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ใครได้มากกว่าพี่เม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมรอบนี้ขอให้ประมาณหกสิบขึ้นไปนะครับผมโอ้โหเกือบเจ็ดสิบนะครับผมเวอร์รอบนี้เวอร์จริงเอาละเดี๋ยวเรามาใช้จ่ายกันแบบคุ้มๆเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าสำหรับคนที่เข้ามาในร้านค้านี้นะครับผมเล็งไว้เลยนะครับอยากได้อะไรแต่ต้องใช้จ่ายให้ดีนะครับผม ถ้าน้องๆซื้อของไอเทมข้างล่างที่ไม่ได้ล็อกเนี่ยคือน้องๆโอเคแล้วนะครับมันลดให้แล้วแต่ถ้าเกิดจะไปซื้อในไอไอไอของที่มัน ล็อกอยู่เนี่ยน้องๆซื้อของข้างล่างเพื่อปลดล็อกแล้วไปเสียตังค์อีกนะเสียตังค์เพื่อปลดล็อกเสียตังค์ซื้อไอเทมข้างล่างเพื่อปลดล็อกไอเทมข้างบนนะครับผมก็ อันนี้ชุดนี้ก็เท่ดีว่ะเนี่ยสมมติน้องอยากได้ชุดเนี้ยก็คือต้องซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่พันกว่าเพชรนะครับผมมันก็จะหมดเยอะนะครับพวกเนี้ยหมาป่าสวยจะตายนะน้องไม่ชอบเหรอน้องผู้หญิงน่าชอบนะครับผมเขี้ยวหมาป่าบนหัวเนี่ยเชโดถ้ามีตัวผู้ชายจะดีมากสามร้อยเก้าสิบเก้ากับสามร้อยเก้าสิบกับสามร้อยเก้าเพชรนะครับผมแต่สำหรับพี่ไม่ใช่นะครับผมบอกเลยพี่เข้ามาเพื่อซื้อของพวกนี้นะครับผมซึ่งมันดีมากเลยนะครับผมกล่องละห้าสิบ สิบกล่องเท่าไหร่ครับผมก็ห้าร้อยนะครับผมแต่นี้กล่องละสิบห้าก็ร้อยห้าสิบได้สิบกล่องอ้าวใครจะไม่เอาอะครับผมก็ซื้อไปให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยใครมีปืนอัพปงอัพเวลให้มาซื้อในนี้นะครับผมสำหรับพี่นะสำหรับพี่จะมาซื้อหินอัพปืนในนี้นะโคตรจะถูกนะครับผมพี่ก็ซื้อทีละสิบกล่องเนี่ย แบบวันไหนอยากมีชุดแปลกๆมาก็ซื้อนะครับผมวันไหนไม่มีก็ไม่ซื้อก็คือรอบไหนรอบไหนนะมีไอวอลด้วยเห็นปะก็สวยนะโคตรจะสวยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดผู้ชายมั่ง อ๋อต้องปลดล็อกเจ็ดร้อยเพชรต่อโอ้ยดูดินี่อาจารย์โกโจนี่เชโดเกิน เกินการอาณาเขตด้วยนะนะโอเคมาต่อไปนะครับโหยชุด Free Fire World Series ก็มานะครับผมดู มา นี่มีสามกล่องนะครับผมซึ่งโชคดีมากเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี พี่ซึ่งมันพี่อัพปืนเมกาลาดอนไปแล้วอาสกาเมกาลาดอนแล้วก็บูย่าบูย่า ยู เอ็ม พี ไปแล้วนะครับผมสิ้นสุดเวลเจ็ดไปแล้วแต่เราจะทำการซื้อให้หมดเลยเพื่อว่าเราจะเอาโทเค็นทั้งหมดนะครับเพราะว่าระบบเกมนะครับผมมันได้ทำการ แลกเปลี่ยนโทเค็นซ้ำได้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราซื้อให้หมดเลยนะครับผมดูดิ เนี่ยเดี๋ยวซื้อนะมันไม่มีนะบูเฟนนะพี่ไม่มีนะร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมคุ้มกับคุ้มไม่มีอีกแล้วนะครับผมถ้าไปซื้อโทเค็นละสิบก็โอ้โหเป็นพันแล้วนะครับผมพันเพชรแล้วนะเราใช้ไม่ถึงพันเพชรนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะได้พวกปืนอัพเวลด้วยนะสำหรับพี่นะก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมบาง ไอ ดี มันไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างพี่มีกล่องปืนนี้บางอย่างน้องมีชุดนู่นชุดนี่ไอวงไอวอนี่นะครับผมก็ไม่รู้ใครเหมือนของพี่ก็ดีแต่ลดมากๆก็ซื้อนะเอาจริงๆนะเกิดลดประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโอ้โห เกินอะบอกเลยลดเกินอะลดจนร้องไห้อะครับผมดูดิ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเพชรก็เหลือแค่นี้นี่ชุดอะไร Free Fire World Series นี่ครับผมโอ้โห ก็เฉยๆนะครับผมไม่ไม่ตื่นเต้นอะไรมากมายพวกนี้นะแต่ชุดอาจารย์โกโจอยากได้ผ้าติดตาจังเลย <laughs> โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมซึ่งใครที่ทำตามแบบพี่นะผมเอาง่ายๆคือว่า สมมติน้องมีแค่เมกาลาดอนก็ซื้อแค่เมกาลาดอนก็ได้นะครับผมเออและใครไม่มีตังเติมเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเห็นไหมเติมปุ๊บได้คาตานะด้วยมาดูดูนะครับผมเมื่อเราอัพถึงเวลเจ็ดนะครับผมพวกปืนพวกนี้มันดีตรงที่ มันสามารถแลกเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับผมยังเราเปิดมาเนี่ยแปลงเป็นกล่องโทเค็น gift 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 แบบ gift ก็คือให้นะเราสามารถเลือกหยิบได้เลยนะครับผมว่าเอ้ยเอาโทเค็นนี้เอาโทเค็นนี้อ่ะต่อไป Booyah นะครับผมห้าสิบเอ็ดโทเค็นนะครับผมก็หยิบมา หยิบมาต้มอย่างนี้นะครับผมเห็นปะคุ้มจะตายดูดิหรือใครอยากได้ชุดอาจารย์โกโจไอ้สีดำๆหรืออยากได้ไอ้บงไอ้วอลอะไรมีหมดเลยนะครับผมหรือใครจะเก็บเพชรไว้สุ่มทางด้านของ ปืน ปืนอะไรลูกซองอัพเวลก็ได้นะครับผมนี่สองร้อยสี่สิบนะครับผมก็จะได้ท่านี้ก็คือขาดอีกประมาณ สองร้อยหกสิบสองร้อยโอ้โหใส่ร้อยปะโอ้ยไม่นับไม่ถูกนี่เห็นปะเนี่ยขาดอย่างนิดอย่างหน่อยก็คือเราก็อัพเก็บไปอัพเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับผมเนี่ยอย่างฟาร์แมสนะครับผมฟาร์แมสคาบุกินะครับผมก็ถือว่าดุมากบอกเลย ไอ้เห็นปะซึ่งพี่เล่นฟาร์มาสไม่เป็น <laughs> เออมันยิงยากเนาะนี่เขาเรียก เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมอัพเวลนะครับผมเหมือนแบบเป็นพวก Heaven Heaven สวรรค์สวรรค์หน่อยนะครับผมมาทำให้ดูนะสำหรับคนที่ในกรณีเหมือนพี่นะผมคือมีโทเค็นซ้ำใช่ไหมก็คือปืนอัพสุดแล้วมันจะให้เป็น อีโว อีโวกันกิฟต์นะโทเค็นนะครับผมก็คือเปิดมาเลยแล้วก็สามารถเลือกหยิบได้เลยแบบนี้นะครับผมจะเอาคาบุกิหรือจะเอาอะไรก็อัพได้เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ดีดีมากเลยพี่มี Booyah แล้ว เอ เค มังกรมีแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็อัพเลยนะครับผมไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายนะครับผมอัพได้เลยเห็นปะ อัพไปเลยก็คือแบบว่าเลือกอะเลือกอะมันไม่ได้อัพก็คือเลือกโทเค็นต่างๆที่เรามีนะเห็นไหมมีบูเฟมอีกได้มาอีกเท่าไหร่ได้มาอีกห้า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 นี่เห็นปะห้าห้าสิบสี่สิบสี่โทเค็นนะครับผมซึ่ง ซ้ำสี่ซ้ำแค่สี่นะครับผมซ้ำแค่สี่โทเค็นใช่ไหมสี่โทเค็นเสร็จแล้วก็เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราก็มากดเปลี่ยนกลายเป็นบล็อก gift เนี่ย โทเค็นกันบล็อก gift นะครับผมแล้วก็ได้แล้ว เนี่ยพี่ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับผมซึ่งตอนแรกอะตอนที่มันยังอัพไม่เต็มอะโคตรยากอะบอกเลยโหมันโคตรเปลืองอะเปลืองจริงเพชรนี่หมดเลยแต่ตั้งแต่พี่มีแอปนี้นะพี่ไม่เคยกังวลเรื่องเพชรเลยนะครับผม เติมได้ตลอดเฮ้ยอยากได้ไอเทมนี้ว่ะก็ไปเอาบัตรทูจากเกมนั้นมาอะใส่ใส่ในเว็บไอเทมเกมนะก็ใส่เลยก็ก็ก็ชิลมากเลยนะครับผม เห็นปะก็มีนะครับผมอันนี้ก็ของต่างๆที่มันซ้ำมานะครับผมก็มีทางด้านของการ gift ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบกล่อง ชิลเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาอัพปืนเอาเนาะกับปืนอย่างปืนงูเนี่ยเดี๋ยวก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบนะครับก็ทำตามพี่นะครับส่วนร้านค้ามันมีไอเทมมากมายนะครับอย่างพี่เป็นคนที่ชอบพวกอัพปืนใช่ไหมก็มาลดราคาสูงๆก็ซื้อของที่เราชอบนะครับผมหรือไม่ซื้อเลยก็ได้นะครับเอาเงินไอเอาเพชรนะครับผมเก็บไว้ไปซื้ออะไร อ่าไปซื้ออ่าอ่าเขาเรียกอะไรไปสุ่มนะครับผมทางด้านของตู้กาชาแปดเหรียญนะครับหรือเป็นโทเค็นอะไรสักอย่างนั่นแหละก็คือเป็นทางด้านของปืน Evo Up Well เดี๋ยวมันก็มานะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเนาะส่วนปืนงูเดี๋ยวพี่ก็จะทำการว่างๆก็จะเปิดเอานะครับจนถึงเวลเจ็ดนะครับผม ไอ ดี พี่พอได้ไหมก็พอได้อยู่นะครับนี่คือปืนซองควงอัพเวลนะครับผมบอกเลย ดูดิมันดูดมันดูดเข้าไปแล้วโอ้โหเวอร์เวอร์โอ้โหเอฟเฟกต์มันโคตรเวอร์จริงว่ะ โอ้โหดูดิ นี่อัญเชิญปืนนะครับผมปึ๊บบีบอัด ตุ้มกลายเป็นปืนกระบอกใหม่แล้วพี่ก็เปลี่ยน <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมใครอยากรู้ไปดูเอาเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยลดราคากันได้เท่าไหร่เมนมาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆไม่ได้โม้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วอย่าลืมไปเล่นกันเก็บค่อยแลกรับบัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมแบบฟรีๆเลยเจอกันคลิปต่อไปครับผม